รายการคุณพระช่วยเป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใกล้เข้ามาแล้วนะครับเทศกาลที่ชุ่มฉ่ำชื่นใจกันทั้งประเทศนะครับผม
ที่สำคัญครับก็เป็นวันสงกรานต์ของไทยเราก็ยังมีการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้เรียกได้ว่าทั่วโลกต่างรู้จักกันเป็นอย่างดีครับ
ครับ
แล้ววันนี้นะครับเรามีกิจกรรมดีๆนะครับเนื่องในวันสงกรานต์นะครับกับงานมหาสงกรานต์สยาม Water Festival นะครับผมและก็อีกงานหนึ่งนะครับนั่นคือสงกรานต์สยามผ้าขาวม้าอยู่เย็นเป็นสนุกครับผมซึ่งปีนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับคุณเพ็ญพิสุทธิ์จินตะโสพลครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านเลขาหรือท่านบอกว่าเรียกตุ๊ตู่ก็ได้นะฮะคุณตุ๊ตู่
อ๋อชื่อเล่นชื่อตุ๊ตู่เหรอครับ
ค่ะ
น่ารักอ่ะ
จริงนะครับ
น่ารักจังเลยอ่ะน่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องโปรโมทเพลงแล้ว
เหรอ อ้าวก่อนอื่นนะฮะงานมหาสงกรานต์สยาม Water Festival เนี่ยนะ คือมี โอ้ยผมในภาษาอังกฤษ
สำเนียงได้
มีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรครับคุณตุ๊ตู่ครับ
ก็ก็ต้องเรียนให้ทราบว่าการจัดสงกรานต์ในปีนี้ค่ะเป็นครั้งแรกที่เราร่วมเฉลิมฉลองของการขึ้นเป็นมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมจากยูเนสโกนะคะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่คนไทยเนี่ยภาคภูมิใจกันทั้งประเทศเลยทั้งนี้ผ้าขาวม้านะคะก็เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่ได้ประกาศขึ้นบัญชีเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะเมื่อวันที่ สาม กันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะปีนี้ก็ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่นะคะเป็นการนำอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีต่างๆเนี่ยเพื่อที่ให้ประชาชนรวมถึงชาวต่างชาติเนี่ยได้เห็นความสวยงามของวัฒนธรรมประเพณีไทยค่ะ
นะดีจังเลยครับ
และที่สำคัญก็คือครั้งนี้นะคะเราก็ได้รับการสนับสนุนนะคะจากทางภาคเอกชนด้วยนะคะรวมไปจนถึงประธานสภาวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครนะคะก็มีคุณพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศนะคะรวมไปจนถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะก็อยากจะให้สงกรานต์ในปีนี้เป็นปีที่พิเศษนะคะเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยได้สนุกสนานช่วงสงกรานต์นะคะแล้วก็เห็นเสน่ห์ของความเป็นไทยโปรโมทการท่องเที่ยวไทยให้ดังไกลไปทั่วโลก
ถือโอกาสโปรโมทประเทศเลยนะ
ใช่ค่ะ
เออ
เพราะเป็นแบบเทศกาลที่ใหญ่มากแล้วก็ทั่วทั้งโลกนี่คือเฝ้ารอคอยที่จะมาเที่ยวที่ไทยนะครับ
เห็นบอกว่าทางกระทรวงวัฒนธรรมมีทำเขาเรียกอะไรทำบทเพลงเพลงสงกรานต์
พิเศษเหรอฮะ
อันนี้มีความพิเศษแตกต่างกับของเดิมไงครับ
ก็ครั้งนี้นะคะเราจะมีเพลงสงกรานต์ที่เป็นภาษาต่างประเทศด้วยนะคะก็มีเป็นภาษาไทยภาษาจีนภาษาฝรั่งเศสนะคะเพื่อให้คนต่างชาติเนี่ยเวลาได้ยินเนี่ยเขาก็จะรับรู้ว่าโอเคช่วงสงกรานต์เนี่ยเป็นช่วงที่มีความสุขสนานเป็นช่วงปีใหม่ไทย
ไหนๆแต่งมาแล้วแต่งกี่เพลงครับ
ก็มีสองเพลงค่ะ
สองเพลง
ใช่ค่ะมีเพลงเรื่องสงกรานต์แล้วก็มีเพลงสงกรานต์ค่ะ
อ๋อ สองเพลง
บองชู บองชูสงกรานต์เด
ไม่ต้องพูดได้ไหมถ้าไม่รู้ก็ไม่ต้องพูดเลย
อ๋อโอเคโอเค
แล้วกิจกรรมภายในงานมหาสงกรานต์ในปีนี้จัดขึ้นที่ไหนบ้างครับ
ต้องเรียนให้ทราบว่าสงกรานต์ในปีนี้ค่ะจัดหลายๆที่นะคะก็จะมีจัดที่ภูมิภาคด้วยแล้วก็มีจัดที่กรุงเทพมหานครด้วยนะ
ครับ
ครับ
คะถ้าภูมิภาคเนี่ยเราก็จะมีจังหวัดหัวเมืองใหญ่ๆนะคะ
ครับ
อ๋อ
ที่ร่วมฉลองฉลองเทศกาลไปด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่
ครับ
อืม
ขอนแก่นสมุทรปราการชลบุรีแล้วก็ภูเก็ตนะคะส่วนกรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะมีสยามสแควร์นะคะมีเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดนะคะ
ครับ
อืม
พระรามสามมีสวนสยามมีสีลม
โอ้นะฮะ
ครบนะ
ครบ
ถ้าเราจะย้อนไปสงกรานต์สยามเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยจุดเริ่มต้นมายังไงครับ
ถ้าบอกว่าสงกรานต์สยามเนี่ยเวลาใครๆคิดถึงสงกรานต์สยามต้องคิดถึงผ้าขาวม้านะคะต้องบอกว่าสงกรานต์สยามเนี่ยเริ่มต้นมาจากผ้าขาวม้าจริงๆซึ่งสยามสแควร์เนี่ยงานเทศกาลผ้าขาวม้าเนี่ยจัด
ครับ
อืม
ครับ
ครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะซึ่งครั้งแรกเนี่ยเราก็อยากจะผลักดันให้งานสงกรานต์เนี้ยค่ะเป็นงานที่เป็นเทศกาลระดับโลกนะคะโดยใช้ชื่อว่าสงกรานต์เมษาผ้าขาวม้าคลองโลกนะคะ
อ๋ออันนั้นเป็นปีปีแรกเลยนะ
เป็นปีแรกเลยค่ะ
ปีแรกครับปีแรก
แม้ปีแรกผ้าม้าครองโลกแล้วนะ
ใหญ่ยิ่งใหญ่เลย
แล้วในส่วนของงานปีนี้ล่ะครับคอนเซปต์ของของงานปีนี้ที่ใช้ชื่อว่าสงกรานต์สยามผ้าขาวม้าอยู่เย็นเป็นสนุกเนี่ยคืออะไรครับ
ค่ะ ก็ถ้าพูดถึงสงกรานต์คนก็คิดถึงผ้าขาวม้าที่เป็นอัตลักษณ์นะคะโดยเฉพาะพื้นที่สยามสแควร์อยู่เย็นเป็นสนุกก็คือเรารวมความสนุกและอัตลักษณ์ความเป็นไทยเนี่ยมาอยู่ด้วยกันนะคะเวลาใครมีลูกหลานเนี่ยบอกว่าถ้าจะไปเที่ยวสงกรานต์แน่นอนสยามเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งใน
ครับ อืม
destination ที่คนบอกว่าไปแล้วปลอดภัยด้วยคอนเซปต์ของสงกรานต์สีขาวนะคะไม่โป๊ไม่แป้งไม่เปลือยไม่แอลกอฮอล์
อืม ครับ
โอ้นี่ดีเลยนะฮะ
นะคะทำให้สงกรานต์ที่สยามเนี่ยถือว่ามีความ
สีขาวเลย
ใช่แล้วก็มีความเด่นดังแล้วก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยจะต้องมากันนะคะปีนี้จัดตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ค่ะ
เพราะว่าสังเกตตั้งแต่ปีแรกมาเนี่ยมันที่ผ่านมาเนี่ยคือคนเยอะทุกปี
สามวัน ครับ
ใช่ค่ะ
คนเยอะทุกปีแล้วแต่แต่ละปีแต่ละปีมันก็เข้าไปถึงคอนเซปต์งานน่ะ
อืม
อย่างปีนี้คืออะไรเอ่ออยู่เย็น
อยู่เย็น
เป็น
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 สนุก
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 อ่าก็ก็มาจากอยู่เย็นเป็นสุขแต่ให้มันสนุกซะ
เออ ครับ
ครับ
แล้วก็มีความสุขด้วย
เออ
ใช่ค่ะ
ภายในงานนี้มีกิจกรรมพิเศษอะไรบ้างครับ
ต้องบอกว่าในงานครั้งนี้นะคะนอกจากเตรียมความสนุกและเตรียมผ้าขาวม้าเนี่ยมา
อืม
enjoy ในงานสงกรานต์ในสยามแล้วเนี่ยยังมีกิจกรรมพิเศษหลายๆกิจกรรมที่รองรับผู้มาเยือนมากมายเลยนะคะซึ่งความพิเศษแรกนะคะก็จะพบกับเป๊ปซี่นะคะชื่ออยู่เย็นเป็นซ่านะคะเป็นกิจกรรมหลักนะคะมีมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังมากมายค่ะวันที่
ครับ
สิบสาม เมษายนนะคะจะมีศิลปินวง Atlas Jarvis Flip Project Man และวันที่ สิบสี่ นะคะ มีศิลปินวง โฟร์ Eve Only Monday Have a Nice Day Fiesta ค่ะ ส่วนวันสุดท้ายนะคะ จะมี Lazy Loxy Sam Black Safe Planet Serious Bacon และความพิเศษที่ สอง นะคะ จะมีกิจกรรมอยู่เย็นเป็นมงคลนะคะ ร่วมสรงน้ำพระกับรถฮีโน่นะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ไทยนี้ค่ะ ความพิเศษที่ สาม นะคะ อยู่เย็นเป็นวอลแลนด์นะคะ ก็จะพบกับปาร์ตี้โฟมนะคะ ความพิเศษที่ สี่ นะคะ อยู่เย็นเป็นโป๊ยเซียนพบกับสไลเดอร์ยักษ์นะคะ ที่มีความยาวมากถึง ห้าสิบห้า เมตรเลยค่ะ ส่วนความพิเศษที่ ห้า นะคะ อยู่เย็นเป็นฉ่ำดับร้อนเย็นใจไปพบกับอุโมงค์น้ำพุ เอ ไอ เอส ห้า จี ค่ะ ความพิเศษที่ หก นะคะ อยู่เย็นเป็นสนุกสุขฉ่ำเต็มตะกร้ากับ TikTok Shop ค่ะ
โอ้
โอ้โห
ที่ฟังดูแล้วเนี่ยทุกทุกโซนเนี่ยอยู่เย็นหมดนะ
โอ้โหนี่ถ้าหากท่านผู้ชมนะครับที่ฟังแบบนี้แล้วนะฮะอยากจะไปร่วมงานสงกรานต์สยามเนี่ยท่านเลขาครับต้องเตรียมตัวยังไงไปบ้างครับ
สิ่งที่จะต้องเตรียมตัวเลยนะคะ ก็คือเตรียมใจนะคะว่าปีนี้เนี่ยสงกรานต์เนี่ยเราจัดเต็ม และนอกจากนี้นะคะยังมีกิจกรรมพิเศษนะคะ โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ร่วมกับสภาวัฒนธรรมนะคะ ร่วมส่งเสริมความเป็นไทย โดยจัดพื้นที่บริเวณงานสงกรานต์สยามนะคะ ให้เป็นลานเดินแฟชั่นชุดผ้าขาวม้าตามยุคสมัย ซึ่งเป็นแฟชั่นโชว์จาก Step One Model นำทีมโดยน้องไข่มุกนะคะ รองอันดับ สี่ นางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมไปจนถึงเหล่านางแบบอีกมากมายค่ะ ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ มาร่วมสร้างสีสันภายในงาน โดยแต่งกายชุดผ้าขาวม้านะคะ หรือชุดผ้าไทยมาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์นะคะ เพียงแค่ถ่ายรูปโดยเช็คอินที่งานนะคะ พร้อมติดแฮชแท็กนะคะ งานสงกรานต์สยาม สองห้าหกเจ็ด หรืองานสงกรานต์สยามผ้าขาวม้าอยู่เย็นเป็นสนุก สองห้าหกเจ็ด โดยโพสต์ช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียของตัวเองนะคะ พร้อมเปิดเป็นสาธารณะ ท่านไหนแต่งกายชุดผ้าไทยหรือชุดผ้าขาวม้ามาร่วมงานนะคะ ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรม จะส่งใบประกาศนียบัตร e-card นะคะ เพื่อที่จะมอบให้ทางอีเมลของผู้ที่แต่งตัวเข้ากับธีมงานของสงกรานต์สยามผ้าขาวม้าอยู่เย็นเป็นสนุกค่ะ
เห็นมีน้องๆนางสาวไทยก็จะไปร่วมเดินด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อดีจังเลยนะฮะโหเสียดายภรรยาผมนี่ประกวดไม่ทันไม่งั้นก็ไปด้วย
โอ้อย่าเลย
ไปร่วมงานอย่างเดียวดีกว่าพี่
ครับผม
เนาะ
คุณตุ๊ตู่ครับสุดท้ายนี้อยากฝากอะไรถึงท่านผู้ชมนะครับผมนะฮะและนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวงานสงกรานต์สยามนี้ครับ
ก็อยากจะฝากถึงทุกๆท่านนะคะว่างานสงกรานต์ปีนี้เนี่ยทางกระทรวงวัฒนธรรมกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยเรามีความตั้งใจจริงๆนะคะที่วันนี้ต้นทุนทางวัฒนธรรมเนี่ยได้เผยแพร่ออกไปนะคะและที่สำคัญก็คือเราจะผลักดันงานสงกรานต์ให้เป็นสู่งาน festival ระดับโลกนะคะดังนั้นพ่อแม่พี่น้องประชาชนถ้าปีนี้จะสนุกสนานวันสงกรานต์กันนะคะในกรุงเทพก็จัดหลายที่เลยแล้วถ้าสงกรานต์ผ้าขาวม้าต้องสยามสแควร์เท่านั้นค่ะ
นะก็ไปเจอกันครับ สิบสาม สิบสี่สิบ
สิบ
ห้า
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 ค่ะ
สามวันนะแล้วก็มีทั่วกรุงเทพเนี่ยมีห้าที่ หัวเมืองต่างๆ
ครับ
ใหญ่ๆตามภาคต่างๆก็
อืม
รอฟังข่าวได้เห็นบอกว่ามีเพจด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ให้ไปติดตามที่เพจได้เดี๋ยวเราขึ้นหน้าจอให้ตรงนี้เลยนะฮะข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณครับคุณเพ็ญพิสุทธิ์จินตะโสพลเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่
ับ
ครับผม
ะ
พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับผมคุณพระช่วย